สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับก็เจอกันวันเย็นๆนะครับวันเย็นๆตอนเย็นๆนะครับอันนี้ก็ที่คลิปที่แล้วก็จะมาบอกว่า ข้าวหอมมะลิ หอมนี่ครับนี่นี่ข้าวหอมมะลิสังเกตง่ายๆนะครับ นี่หว่านประมาณนี้นะครับหอมมะลิหรือข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีนะครับก็เขาแถวบ้านแอดหรือแถวเพชรบูรณ์บ้านแอดก็ หว่านทีประมาณนี้นะครับ หว่านทีประมาณนี้ข้าวนาปีหรือข้าวไวแสงนะครับ เราหว่าน เราหว่านเดือนไหนนะครับที่ที่จะคุมหญ้าได้นะครับหรือหญ้าจะไม่มีนะครับเวลาเกี่ยวเวลาอะไรนะครับ ส่วนบ้านแอดก็หว่าน ประมาณ หลังเมษานะครับหรือวันแรกนาขวัญนะครับวันแรกนาขวัญเป็นวันที่เรา เริ่มหว่านข้าวนาปีนะครับหรือภาคอีสานก็จะเริ่มหว่านก้านะครับวันแรกนาขวัญนะครับแต่แถวนี้เขาก็ หว่านประมาณ วันแรกนาขวัญนะครับหว่านข้าวนะครับคือหว่านแห้งนะครับ หว่านแห้ง หว่านแห้งมันจะ มันจะคุมหญ้าได้นะครับเพราะว่าข้าวนาปีนี้มันเจ้า ก็สูงนะครับข้าวใบแสงนะครับคือมันสูงมันคุมหญ้าได้นะครับ ถ้าหญ้าขึ้นมา มันก็คุมหญ้าอันนี้หญ้าก็หมดสิทธิ์แล้วครับเนี่ยหญ้าหมดสิทธิ์แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้หมดสิทธิ์แล้วนี่ หญ้าก็ไม่มีแล้วนะครับถ้ามีมันหญ้ามันก็จะอายุสั้นกว่าข้าวนะครับนี่ เราไม่ต้องใส่หว่านปุ๋ยนะครับตรงนี้ตรงที่ร่องน้ำนะครับมันมันมันจะงามนะครับตอนนี้ เขาไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับเพราะว่ามันงามเองนะครับ เพราะว่าแถวแถวบนไร่นั้นเขาทำข้าวโพดนะครับทำข้าวโพดหรือกลางนานู่นเขาก็ทำข้าวโพดนะครับเขามีน้ำบาดาลนะครับ เพราะน้ำเศษปุ๋ยของเวลาทำข้าวโพดนะครับมันจะไหล มันจะไหลหอมกันหรือไหลไหลรวมกันมาอยู่ตรงนี้นะครับพวกปุ๋ยพวกอะไรนะครับนี่มันจะงามประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทำไมเขาแถวบ้านแอดหนึ่งวันหลังเมษา เพราะว่านาแปลงนี้นะครับคือ น้ำจะท่วมนะครับตอนนี้จะมีน้ำขังนะครับเวลาฝนตกนะครับฝนตกมา ฝนตกมาปุ๊บ ร่องน้ำมันจะไหลท่วมเลยนะครับไหลท่วมเลยครับข้าวก็จะยืด ยืดตามอายุนะครับตามหนีน้ำนะครับอันนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนน้ำท่วมถึงฝั่งนี้นะครับในฝั่งนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่น้ำเพิ่งลดนะครับเนี่ย นี่ฝนหยุดได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับสองอาทิตย์แล้ว นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนี่ยข้าวนาปีนะครับไม่ต้องไม่ต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องฉีดยานะครับก็ฉีดแน่แต่ยาฆ่า ฆ่าผักบุ้งนะครับฆ่าเคียนะครับนี่โอ้อันนี้รอยอะไรนะ รอยอันนี้รอยวรนุชเนี่ยครับวรนุช <laughs> นี่นี่ครับรอยวรนุชอันนี้ก็วรนุชเยอะนะครับ นี่นี่นี่ ไม่ต้องไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ยนะครับไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ยนะครับ ก็ให้ได้ประมาณ โอ้ใกล้จะ นู่นแหละครับถ้าใกล้จะอายุของมันนะครับป่าก็เยอะนะครับป่าป่าก็มีนะครับป่าก็มีนี่นี่ท่อน้ำ ท่อระบายน้ำนะครับนี่นี่ อันนี้ป่าป่าชุมนะครับแถวนี้ป่าชุมนะครับ น้ำมามันก็มีปลาเลยครับเนี่ย ประมาณนี้ นี่การเก็บเกี่ยว แถวบ้านแอดก็ใช้รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวหรือรถเกี่ยวรถดูดข้าวนะครับเกี่ยวข้าวนะครับ ออกมาเป็นเม็ดเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ ดูสวยงาม ดูสวยงามนะครับ ข้าวไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ย ไม่ต้องรีบหว่านปุ๋ยนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่งามนะ นี่ข้าวงามอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ งามอย่างนี้เวลาออกรวงปุ๊บมันล้มนะครับมันมันจะงูคอขึ้นนะครับข้าว ข้าวหอมมะลินะครับคือข้าวนาปีนะครับก็พวกตระกูลกกขอหก นะครับกหกหรือหอมมะลินะครับพวกข้าวนาปีหรือพูดง่ายๆคือข้าวไวแสงหรือพูดง่ายๆคือปีละครั้งนะ ข้าวประเภทนี้ทำปีได้ปีละครั้งนะครับ ถ้าถึงอายุมันมันจะออกเลยนะครับ อันนี้ สวยสวยสวยนะครับโอ้นี่ยาวคาดลาดนู่นไปนู่นเลย ยาวเนินอันตีนเขาเพชรบูรณ์ นี่ครับ งามงามถือว่างามนะครับถือว่างาม งามงามนะครับนี่นี่นี่ หอมกรุบเลย นี่หอม หอมกรุบเลยนะครับ สมกับเป็นข้าวหอมมะลิจริงๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเราเรานั่งดูปลาแป๊บหนึ่ง โอ้คนมาแต่ไรแต่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะครับข้าวหอมมะลิเราไม่ต้องรีบเร่งนะครับเราไม่ต้องรีบเร่งใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ หอมมะลิใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเราไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องกลัวหญ้าเลยครับหญ้ามันจะขึ้นก็ปล่อยมัน คนมาแต่ไรแต่นา